ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าพูดถึงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับได้มีโอกาสนะครับเขาเรียกว่ารวบรวมนะเอาไว้ถ้านับเป็นระยะเวลาก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะที่สำคัญนะครับเป็นมีดที่แต่ละเล่มนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดี ก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือต้องบอกว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับนะเอาล่ะครับวันนี้ก็ผม Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับหากท่านมองว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกันนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะหรือว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะก็ถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 1496นะเบอร์ 0863291496นะในทุกๆคำถามนะครับก็ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ก็ยกเว้นเพียงคำถามเดียวนะครับคำตอบเดียวนะครับก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของเคแท้นะ ก็เนื่องจากว่าฟังดูแล้วดูเหมือนจะดีนะ เมื่อฟังเรียกว่าสองคำนะครับฟังดูแล้วดูเหมือนจะดีนะ สำหรับท่านใหม่ๆแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่ยิ่งกว่านั้นถ้าตอบไปแล้วนะครับก็เป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ และที่สำคัญคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็คือ มีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าไปตอบเป็นอย่างอื่นนะ เป็นคำถามอื่นอันนั้นก็จะเป็นปัญหานะครับแล้วก็จะเป็นประเด็นอันนี้ก็ เขาเรียกว่า ต้องขออนุญาตไม่ตอบนะครับนะขออนุญาตไม่ตอบจะดีกว่านะก็ไม่ต้องถามเข้ามานะ ก็ท่านเก่าๆก็พอจะทราบกันดีนะครับนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับก็ท่านไหนที่เป็นเซียนมืออาชีพนะครับนะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ตอบสิ่งเหล่านี้ให้กับใครนะ ก็เนื่องจากว่าเขาคงไม่อยากที่จะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะ ก็คือมีดของท่านอื่นว่ากันง่ายๆนะ ก็เนื่องจากว่าตอบดีก็ดีไปถ้าตอบไม่ดีก็ เขาเรียกมีแต่เสียกับเสียว่ากันง่ายๆนะ เอาละครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ ก็ที่เห็นที่วางไว้หน้ากล้องนะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะ เรียกว่าเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะโดยเฉพาะก็คือถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมก็จะมีด้วยกันหลากหลายยุคนะครับนะ อาจจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางและมีดยุคปลายก็ดีนะ แต่วันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาดีกว่านะ นะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเฉพาะใบนะ <coughs> เฉพาะใบก็ <coughs> อยู่ที่5นิ้วนะครับเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะ รวมด้ามฝักก็ อยู่ที่9นิ้วนะครับนะก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะ เป็นด้ามงาที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะ มีดขนาด ไซส์นี้นะครับนะต้องบอกว่ามีดไซส์นี้เนี่ยก็ เป็นมีดที่ พกพาง่ายนะเป็นมีดที่ ติดตัวไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะสะดวกสบายต้องอย่างนั้นนะ และที่สำคัญเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นมีดที่ ผู้คนนิยมค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะ ผู้คนหากันมากเลยทีเดียวนะครับนะมีดแบบนี้นะ เป็นมีด ไซส์พกพา <coughs> นะ เฉพาะใบนะครับก็อยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝักก็9นิ้วเป๊ะนะ9นิ้วเป๊ะประมาณนี้ <coughs> นะครับนะ ด้ามไม้ฝักไม้ <coughs> แล้วก็เป็นแหมนะครับนะเป็นแหมรัดที่ เป็นแหมรัดด้วยเงินนะ มีดสอง <coughs> เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะ นี่นะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นแหมเก้าเดี๋ยวขออนุญาตก็ นะครับจะซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดของแหมนะครับนี่นะ รายละเอียดของแหมนะ แม้จะสึกค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับนะโดยเฉพาะก็คือแหม ในส่วนของเม็ดไข่ปลานะ นะครับนะ แหมเจ็ด เป็นแหมอย่างไรนะครับบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับแหมเจ็ดก็หมายถึงว่าลวดนะครับที่ท่านเห็นอยู่จะเป็น9เส้นนะ เป็นลวด9เส้นนะครับนะข้างล่าง3นี่ที่ผมซูมให้ดูนะ แล้วก็เส้นใหญ่เป็นเส้นที่4แล้วก็นับไปข้างบนอีก5 6 7นี่เขาเรียก7นะครับลวด7เส้นว่าง่ายๆนะ ส่วนข้างบนจะเป็น9เส้นนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นมีด2กษัตริย์นะครับนะมีด2กษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ นะครับมีนาคกับมีเงินนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะ เอาละนะครับพอชมในส่วนของภายนอกนะครับนับไปแล้วนะ เราก็มาดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับก็ มีดเล่มนี้นะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ เป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะตอกลายเสมาใบโพเต็มใบ <coughs> นะ ตอกเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะ เพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นก็คือ มนต์เสน่ห์เขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติของ มีดเล่มนี้นะครับนะความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้นี่นะก็ค่อยๆนะครับชักใบออกมานะ นี่นะครับนะเป็น ศิลปะของช่างสอนนะครับนะ นะเมื่อ ดึงใบออกมาเสร็จแล้วก็ชมในส่วนของภายในของฝักนะ ก็อย่างที่ท่านได้ชมนะครับว่า เมื่อกี้ชมในส่วนของภายนอกก็ ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะนี่เก่ายิ่งกว่านะครับเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะ อันนี้ก็ให้ท่านได้ชมชัดๆนะครับนี่นะ แม้ในส่วนนี่นะครับนะ ตรงเม็ดไข่ปลาก็จะสึกไปเยอะอยู่นะครับนะ มีดยุคกลางจะเป็นมีดที่ส่วนผสมของเงินจะ เปอร์เซ็นต์จะสูงนะครับข้อเสียก็คือ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ยิ่ง อ่อนยิ่งนิ่มนะครับนะเพราะนั้น แหมเนี่ยจะเป็นจุดที่ไป สัมผัสกับ ไม่ว่าจะเป็นในกระเป๋านะครับนะเวลาพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ เขาเรียกว่าได้สัมผัสมากบ่อยมากที่สุดนะก็เนื่องจากว่ามันนูนออกมานะ ตรงนี้แหละครับถ้าเป็นมีดยุคกลางเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ของเงินจะเข้มกว่านะครับเปอร์เซ็นต์ของเงินอาจจะสูงกว่าว่ากันง่ายๆนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็นะครับการสึกหรอก็จะสึกหรอง่ายนะ เอาละก็ขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับนะที่นี้ก็ ลองมาไล่ดูนะครับในส่วนของ ใบมีดนะครับนะ สันมีดเรียกว่าหนามากนะครับเล่มนี้นี่นะ หนามากที่สำคัญก็เป็นสันปลาหมอนะ เป็นหลังปลาหมอนะครับนี่ก็ อันนี้จะให้ท่านได้ชมได้เห็นความ งดงามของมีดเล่มนี้นะ เป็นศิลปะของช่างสอนนะเสมาใบโพช่างสอนนะครับ ท่านไหนที่ ยังไม่ทราบนะครับนะก็ ค่อยๆเข้ามาศึกษาดูนะ ค่อยๆเข้ามาศึกษาดูนะครับนะ บางท่านก็ถามผมเข้ามานะครับสำหรับท่านใหม่ๆอาจารย์แบ่งบูชามั่งไหมครับประมาณนี้นะ ก็ยินดีแบ่งนะครับยินดีแบ่งนะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่แบ่งนะ ไม่ต้องการที่จะแบ่งว่ากันงั้นเนื่องจากว่าในยุคนั้นสมัยนั้นก็ อายุยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่นะครับนะต้องการสะสมอย่างเดียวนะประมาณนั้นนะ ไม่อยากที่จะแบ่งให้ใครนะครับแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยครับก็เนื่องจากว่าอายุมันเยอะแล้วนะ ตอนนี้ผมเองก็ใกล้ๆจะ70 ปีนะครับนะ ก็ อายุมันเยอะแล้วนะครับนะ จะตามเจตนารมณ์นะครับของหลวงพ่อเดิมก็ ที่ท่านสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก็ต้องการที่จะมา ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับนะเข้ามาทำสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะ นะครับให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่า ชาวบ้านนี่แหละนะ นะครับก็อย่างนี้นะ เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเป็นนักพัฒนานะครับเป็นนักที่เขาเรียกว่าก่อสร้างนะครับนะสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียน นะ แม้ว่าสร้างเขาเรียกว่า บ่อเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำอะไรประมาณนี้นะครับนะ สร้างหมดนะครับสร้างเยอะแยะนะครับอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อ มนุษย์เนี่ยนะครับนะ ก็คือท่านก็สร้างทั้งหมดเลยนะครับนะ เพราะนั้นเวลาหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะ สร้างอะไรนะครับก็จะมีญาติโยมนะ ก็คือวิ่งเข้าไปหาเขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันก็หมายความว่าคนมีสตังก็เอาสตังไปช่วยคนมี แรงก็เอาแรงไปช่วยนะครับนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ คนมีข้าวก็เอาข้าวไปช่วยนะประมาณนี้นะครับนะ มันก็ ทำให้การก่อสร้างนะครับก็แล้วเสร็จนะแล้วเสร็จได้เร็วว่ากันง่ายนะครับนะเพราะนั้นหลวงพ่อเดิมก็ เวลา ที่ท่านสร้างมีดขึ้นมานะครับเยอะๆนี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับนะก็ เผื่อเอามาจำหน่ายแล้วก็จ่ายแจกนะครับนะให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมที่เข้าไปทำบุญว่ากันง่ายนะ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับทุกวันเนี่ยก็ยัง เอา รูปแบบของบรรพบุรุษของเรามาใช้นั่นแหละนะครับนะเวลาเราไปทำบุญหรือว่าเป็นประธานผ้าป่ากฐิน อะไรต่างๆพวกนี้นะ เวลาเราไปทอดกฐินเสร็จนะครับพอเสร็จจากงานต่างๆหลวงพ่อก็มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจาก วัตถุมงคลนะหรือว่าเครื่องรางต่างๆว่ากันง่ายนะ ก็คือได้ เขาเรียกว่าปฏิบัติกันมานะครับตั้งแต่บรรพบุรุษของเราว่ากันง่ายนะ นะครับนะก็หลวงพ่อเดิมก็เช่นเดียวกันนะครับนะมีดหมอเนี่ยท่าน ก็เอาไว้ ให้คนที่ไปร่วมทำบุญนะคนไหนทำเยอะก็ท่านก็ให้เยอะหน่อยก็ว่ากันง่ายนะ ก็อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็เลย เขาเรียกว่า เป็นที่มาเขาเรียกว่าเป็นที่มานะ นะครับนะนี่ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดที่ ยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นการตอกลายด้วยเสมาใบโพธิ์ที่สำคัญนั้นเป็นศิลปะของช่างสอนนะ พูดถึงช่างสอนก็ ท่านเป็นช่างที่นะครับเบอร์ต้นๆของ ทางวัดหนองโพนะ ต้องเรียกว่าเป็นนอกจากเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของ เขาเรียกว่าความซื่อตรงความซื่อสัตย์นะครับนะต่อทางวัดหนองโพนะประมาณนี้นะครับนะ เป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้ในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะมีด้วยกันอยู่หลายท่านนะครับเช่นช่างชิมนะครับแล้วก็จะมาช่างซ้อน นะช่างแมนช่างไข่และช่างถิ่นช่างถมอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีหลายท่านอยู่นะ ที่หลวงพ่อท่านได้ เขาเรียกว่าไว้วางใจนะครับนะ ให้สร้างมีดให้ตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพหรือให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ ก็อย่างนี้นะครับนะ ทีนี้พอดูในส่วนของใบนะครับก็มาดูในส่วนของกันนะอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ กันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญนะครับนะ ไม่ได้แพ้ ที่3จุดที่ผมได้เรียนไปนะ ก็คือ เนื่องจากว่าเป็นนะครับกันนี่เป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารทั้งหมดนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของผงต่างๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้สร้างได้ทำเอาไว้นะครับเมื่อบรรจุลงไปเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ ปิดด้วยข้างนะครับนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะ ก็ตามที่ได้นะครับก็คือ เรียนให้ท่านได้ทราบประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะ นี่มีดก็นะครับนะเป็นมีดด้ามงานะ แล้วก็จะเป็นฝักไม้นะครับนะงาก็ เรียกว่ามีรอยลั่นนะครับนะมีรอย แตกนะครับนะลายงาพอสมควรนี่ซูมให้ท่านได้เห็น ชัดๆนะครับนะซูมให้เห็นชัดๆแล้วเนี่ยนะ นะครับด้ามก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะปลายด้ามเนี่ยก็สำหรับจะฝนนะครับจุ่มน้ำ ให้กับคนที่โดนพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายแม้กระทั่งคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะครับนะเนี่ยรอยสึกหรอก็จะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะ เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะครับนะ เรียกว่า ผ่านงานมาโชคโชนว่ากันง่ายๆนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ17กับ25วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือว่าจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะครับนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่ากันง่ายนะครับนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าท่านไหนนะครับนะท่านโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับเพียงคนเดียวนะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ